วีริศ ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย เผยโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ระยะที่สอง คืบหน้าตามขั้นตอน อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel47 เกี่ยวกับรายการเล่าข่าวของกระทรวงคมนาคมของการรถไฟ เกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟไทยจีนระยะที่สอง คืบหน้าไปตามขั้นตอนถึงไหนแล้ว เป็นอย่างไรบ้าง เป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้หรือเปล่านะครับ ก่อนรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังข่าวสารกันเลยครับผม ไปกันครับ ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.เปิดเผย โครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนระยะที่สอง คืบหน้าตามขั้นตอน แจ้งตั้งคณะทำงานผสมผสานระหว่างนักกฎหมายและคนรถไฟ เพื่อร่วมกันรักษาผลประโยชน์ขององค์กร ตั้งเป้าเปลี่ยนภาพลักษณ์รฟท.เป็นองค์กรที่โปร่งใสมากขึ้นนะครับ ขอขอบคุณข่าวสารจากกรุงเทพธุรกิจด้วยนะครับ นายวีริศ อมรปาทผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า สำหรับความคืบหน้าโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนระยะที่สองขณะนี้ อยู่ระหว่างการดำเนินการตามความเห็นของสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ที่ให้รฟท.ศึกษารูปแบบการให้เอกชนร่วมลงทุนโครงการ และเสนอขออนุมัติพร้อมกันกับโครงการลงทุนก่อสร้าง โครงสร้างพื้นฐานตามขั้นตอนของกฎหมาย โดยให้ทบทวนและปรับปรุงสมมุติฐานที่ใช้ในการศึกษาให้สอดคล้องกับข้อเท็จจริงในปัจจุบัน ซึ่งถือว่ามีความคืบหน้าไปตามขั้นตอน ขณะที่โครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนระยะที่หนึ่ง ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมาที่ล่าช้านั้น ก็ได้สั่งการให้เร่งรัดดำเนินการแล้ว ซึ่งที่ผ่านมาสาเหตุเกิดจากการส่งมอบพื้นที่ล่าช้า เพราะติดปัญหาเวนคืนที่ดิน รวมถึงการรื้อย้ายท่อน้ำมันนะครับ ที่ผ่านมารฟท.พยายามผลักดันโครงการสำคัญต่างๆ ให้เห็นเป็นรูปธรรม โดยโครงการที่ผ่านบอร์ดรฟท.และได้รับอนุมัติโครงการแล้ว เช่น โครงการจัดหารถโดยสาร พร้อมอะไหล่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คัน ทดแทนรถเดิมที่ใช้งานมากกว่า ห้าสิบ ปี เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการตามยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบคมนาคมขนส่งของไทย และโครงการจัดหารถดีเซลรางปรับอากาศพร้อมอะไหล่ หนึ่ง ร้อยแปดสิบสี่ คัน ทดแทนรถเดิมที่ใช้งานมากกว่า สามสิบ ปี เพื่อรองรับการขยายเส้นทางในโครงการก่อสร้างทางคู่และทางรถไฟสายใหม่ นอกจากนี้ยังมีการลงนามบันทึกการดำเนินการด้านเทคนิคสำหรับการขนส่งสินค้าทางรถไฟ ระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทยและรัฐวิสาหกิจรถไฟแห่งชาติลาวอีกด้วย โดยมีเป้าหมายเพื่อผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางรางในภูมิภาคอาเซียนนะครับ นายวีริศกล่าวเพิ่มเติมว่า นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายแนวนโยบายว่า ขอให้ทุกกระทรวงควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินให้มีความโปร่งใส สุจริต ยึดหลักกฎหมาย ไม่เอื้อประโยชน์ให้กลุ่มหนึ่งกลุ่มใด และขอให้ยึดผลประโยชน์ประเทศเป็นหลัก นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม จึงกำชับให้การรถไฟปฏิบัติตามแนวนโยบายของนายกอย่างเคร่งครัด ดังนั้นตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งผู้ว่าการรถไฟ จึงให้ฝ่ายอาณาบาลนำโครงการสำคัญมาเล่ารายละเอียดให้ฟังอย่างต่อเนื่อง โครงการไหนที่เอกสารต่างๆยังไม่ชัดเจน ก็จำเป็นต้องให้หน่วยงานเจ้าของเรื่องมาชี้แจงอีกครั้ง เพื่อเปลี่ยนภาพลักษณ์การรถไฟให้เป็นองค์กรที่มีความโปร่งใสขึ้นในสายตาของประชาชน ทั้งนี้การดำเนินการขั้นตอนต่างๆด้วยความรอบคอบนั้น แม้จะต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้นบ้าง แต่ต้องอยู่บนหลักการที่การรถไฟต้องได้ประโยชน์สูงสุด การใช้วิธีประกวดราคาแบบ e-building ในโครงการต่างๆของการรถไฟอาจจะเป็นขั้นตอนที่มองว่าต้องใช้ระยะเวลาในการดำเนินการเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม ผู้ที่เคยประมูลงานกับรฟท.โดยใช้วิธีเฉพาะเจาะจงก็ดี หรือวิธีการคัดเลือกอย่างที่ผ่านมาก็ดี อาจจะรู้สึกไม่คุ้นเคยอยู่บ้าง อาจจะรู้สึกว่าใช้เวลานานเกินไปบ้าง ไม่รวดเร็วทันใจเหมือนที่เคยทำมาบ้าง แต่วัตถุประสงค์ของนโยบายนี้ก็เพื่อให้เกิดการแข่งขันที่เป็นธรรม โปร่งใส และสามารถตรวจสอบได้ในทุกขั้นตอนของการดำเนินการ ดังนั้นหากต้องใช้เวลาเพิ่มมากขึ้นเล็กน้อย แต่สามารถรักษาผลประโยชน์ให้กับการรถไฟเอาไว้ได้ ผมเชื่อว่าเป็นแนวทางที่ถูกต้องแล้ว นายวีริศกล่าวนะครับ ผู้ว่าการรถไฟกล่าวด้วยว่า การรถไฟแห่งประเทศไทยได้แต่งตั้งนายพิสิทธิ์ ลีลาวชิโรภาส อดีตผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.เป็นประธานคณะทำงาน ก็เพราะว่าประสบการณ์ของท่านจะช่วยเสริมความรู้เรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง และการพัสดุให้กับคนรถไฟเป็นอย่างดี มีหน้าที่ศึกษารวบรวมวิเคราะห์ข้อมูล กระบวนการคำสั่งและขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุของการรถไฟ และระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พอศสองห้าหกศูนย์ รวมถึงกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องให้มีความถูกต้องโปร่งใส มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อการรถไฟ อย่างไรก็ตาม คณะทำงานที่ตั้งขึ้นนั้น มีทั้งผู้เชี่ยวชาญจากภายนอก และอดีตพนักงานรถไฟ ผสมผสานกัน เพราะที่ผ่านมาการรถไฟแห่งประเทศไทย มักถูกกล่าวหาอยู่หลายครั้ง ในเรื่องความไม่โปร่งใส ดังนั้น หากมีคณะทำงานที่มีความเชี่ยวชาญ หรือเป็นนักกฎหมาย มาช่วยกันทำงานกับคนรถไฟที่มีความชำนาญงานนั้นๆอยู่แล้ว ย่อมเป็นการรักษาผลประโยชน์ให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นอย่างดีนะครับ ผมเน้นย้ำเสมอในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้อง โปร่งใส และเป็นธรรม ดังนั้น เมื่อมีบางเรื่องบางโครงการที่เสนอมาแล้วพบว่ามีความผิดพลาดในเรื่องของตัวเลขหรือเนื้อหาบ้าง ก็จำเป็นต้องให้กลับไปดำเนินการแก้ไขกลับมาใหม่ให้ถูกต้อง ซึ่งไม่ใช่ว่าเรื่องหายเงียบไป แต่ขอกลับไปดำเนินการมาใหม่ให้ถูกต้องตามขั้นตอน นายวิริศกล่าวทิ้งท้ายนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นคำกล่าวของผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยคนใหม่นะครับ คือนายวีริศ อมรปาตนะครับท่านผู้ชม และความคืบหน้าของโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงระยะที่สองนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ถ้าท่านชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด ขอขอบคุณครับ